คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณากำหนดวันประชุมวิสามัญในการเลือกหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ รายงานข่าวระบุว่าสาเหตุที่นางสาวแพทองธารตัดสินใจลาออกมีข้อบังคับ แม้ข้อบังคับของพรรคจะไม่ได้ระบุ ให้หัวหน้าพรรคต้องพ้นจากตำแหน่งในกรณีดังกล่าวแต่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาทางกฎหมายในการรับรองผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจึงอาจทำให้มีผู้ไปร้องต่อศาลหรือองค์กรต่างๆได้นางสาวแพทองธารจึงตัดสินใจลาออกเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพรรคในอนาคตแต่ก็มีกระแสข่าวอีกแนวทางหนึ่งว่า หากไม่เปลี่ยนผู้นำพรรคจะมีคีย์แมนของพรรคบางท่านจะนำสส เจ็ดสิบท่านย้ายออกจากพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับนางสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าสองเก้า ตรงกับวันพฤหัส แรมสองค่ำเดือนเก้าปีขานอายุปัจจุบันคือ สามสิบเก้า ปี สอง เดือนกับ หนึ่ง วัน เรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับช่วงอายุ สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ คือราวสิงหา หกแปด ถึงสิงหา หกเก้า บริวารในทางรักษากระทบพินะมีเรื่องของความเลวร้ายความไม่เป็นมงคลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตอุตสาหะไปกระทบอริและพยะรวมทั้งมหาอุบัติในอังควิชาจะมีความยากลำบากในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเรื่องเลวร้ายต่างๆรวมถึงคดีความเข้ามาถาโถมจุดที่สร้างความเสียหายหนักสุดในช่วงอายุจรนี้ก็คือราหูเป็นกาลกินีไปกระทบวินะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความความไม่เป็นมงคลการสิ้นสุดของอาชีพในดวงชะตาช่วงอายุจรนี้ด้วยสีไปกระทบมรณะและนาวังอนังควิชามีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศร่วมอยู่ด้วย ในดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งนอกจากมีปัญหาในช่วงอายุสามสิบเก้าย่างสี่สิบยังจะต่อเนื่องไปจนถึงอายุช่วงสี่สิบย่างสี่สิบเอ็ดนะครับคือตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงสิงหาเจ็ดสิบด้วยในดวงช่วงในช่วงอายุสี่สิบย่างสี่สิบเอ็ดกาลกินีไปกระทบราหูและหินะจะมีเรื่องของคดีความความเลวร้ายความไม่เป็นมงคลต่างๆเกิดขึ้นในดวงชะตาค่อนข้างหนักหน่วงและรุนแรง วิถีทางการเมืองของนายกอุ๊งอิ๊งในปัจจุบันนอกจากการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองคือไม่สามารถดำรงตำแหน่งใดๆได้ในอนาคตจากกรณีขาดคุณสมบัติและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนที่วินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญจะยังคงมีคดีในเรื่องของความผิดทางอาญาที่มีผู้ร้องอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายที่อย่างค้างคามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้คือตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงสิงหาเจ็ดสิบจะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคที่ยากในการแก้ไขตามพื้นดวงชะตาในภายภาคหน้าจะมีเกณฑ์ให้เลือกอยู่สองแนวทางก็คือการถูกจองจำหรือเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศนั่น